ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนางวิลาวรรณ์แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ และพิธีวางพานพุ่ม ดอกไม้ และถวายราชสดุดี เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช จังหวัดสุรินทร์ ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการ เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสุรินทร์ ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์โดยมีนายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธี จากนั้นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางวิลาวรรณ์แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้พนักงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยนักศึกษาฝึกประสบการณ์ สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาทำความสะอาด และปรับภูมิทัศน์ ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ และพื้นที่โดยรอบ เนื่องในโอกาสวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายประภาสศรีจันเวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีดังกล่าว จากนั้นเวลา เก้านาฬิกา นางวิลาวรรณ์แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้ นายพงศักดิ์อัมพรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมจัดการอบรม เชิงปฏิบัติการ โครงการส่งเสริม และสนับสนุน การขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัล ในระดับจังหวัดและอำเภอ เพื่อให้ประชาชนทั่วไป บุคลากรภาครัฐ และภาคเอกชน นักเรียน นักศึกษา ได้มีทักษะด้านดิจิทัล และเรียนรู้การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ รู้เท่าทันภัยออนไลน์ เป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพ รวมถึงการพัฒนาทักษะเชิงธุรกิจดิจิทัล ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมและขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล ให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มทางด้านเศรษฐกิจในระดับพื้นที่ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ส่งผลให้เกิดการยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน โดยมีเป้าหมายการอบรมจำนวน สามสิบสี่ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ซึ่งกระจายอยู่ในพื้นที่ สิบเจ็ด อำเภอ โดยจัดอบรมศูนย์ละไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย รวมทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อย ราย ซึ่งมีผู้เข้ารับการอบรมครั้งนี้จำนวน สองร้อย ราย ณ หอประชุมโรงเรียนรามวิทยา รัชมังคลาภิเษก ตำบลราม อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายจักรพงษ์เจริญพร ผู้บริหารศูนย์ดิจิทัลชุมชน โรงเรียนรามวิทยา รัชมังคลาภิเษก ประธานในพิธีเปิดการอบรมครั้งนี้